ไปดูเรื่องของวงการกีฬาบ้านเรานะคะ ก็ยังคงต่อเนื่องเป็นวันที่ 3 ก็คือตลาดนัดคนข่าวกีฬานะคะนี่เป็นปีที่ 4 และ
หน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการก่อน
วันที่ 3ก็ยังคงคึกคักนะคะ มีการเสวนากับ
ครั้งแรกที่อยู่กับเรานะครับซ้ายมือก็ไล่จากตรงนี้มาเลยนะครับน้องบุ๋ม
นักกีฬาทีมชาติไทยด้วยนะคะ อย่างเมื่อวานนี้นี่ก็มีบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีนะคะ
เลยนะครับ จตุรัสโมกศรี สวัสดีจ้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ
พร้อมด้วยจูเนียร์อิมานูเอล
การแข่งขันกีฬาชิงแชมป์โลกมานะครับผมบอกว่า
เอเจสุนักกีฬาบาสเกตบอลทีมชาติไทยนะคะเจ้าของส่วนสูง
ทั้ง 4 เมืองที่เป็นเจ้าภาพเนี่ย ตัดทุกมิตรไมตรีนะครับทำให้พวกเขาประทับใจนะนักกีฬาจาก
203 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือ
แอฟริกาใต้ แคเมรูนใช่ไหมฮะที่มา
นายปิยพงศ์พิรุณเลขาธิการสมาคมกีฬาบาสเกตบอลแห่งประเทศไทยนะคะแล้วก็มีขวัญสุดาพวงกิจจานักกีฬาเทควันโดหญิงคนพิการทีมชาติไทยนะคะ
เริ่มเล่นวอลเลย์บอลมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่
เจ้าของเหรียญทองแดงพาราลิมปิกเกม 2 สมัยที่ทั้งโตเกียวแล้วก็ปารีสด้วยก็มาร่วมกันแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะคะซึ่งก็ได้รับความสนใจจากแฟนๆกีฬาแล้วก็ลูกค้าภายในศูนย์การค้า
มาถึงตรงนี้นี่กี่ปีแล้วเนี่ย เราต้องการย้ำเพื่อให้น้องตอบอายุ
พาราไดซ์พาร์คนะคะเมื่อวานนี้เป็นวันสุดท้ายเนื้อหาการพูดคุยหลักๆ
อืม
ก็เป็นการเตรียมตัวนี่แหละค่ะในการชิงชัยซีเกมส์ครั้งที่ 33 แล้วก็อาเซียนพาราเกมครั้งที่ 13 ที่ไทยเราจะเป็นเจ้าภาพด้วยนะคะ ในส่วนของนักกีฬาเนี่ยอย่างบุ๋มบิ๋มชัชชุออน แล้วก็จูเนียร์นักบาสเกตบอลรวมถึงขวัญสุดานักกีฬาเทควันโดเนี่ยนะคะ ก็มาบอกถึงความพร้อมเป็นยังไงกันบ้างเป้าหมายต่างๆ
อืม
นานานะคะ ในเกมนี้แน่นอนว่าวอลเลย์บอลนี่ก็เป้าหมายจะเป็นอะไรไปไม่ได้ นอกจากเหรียญทองนะคะถูกต้องนะคะ
สถานเดียว
ส่วนบาสเกตบอลอาจจะต้องไปขับเคี่ยวกับฟิลิปปินส์เขาหน่อย
ใช่
ค่ะ
นะก็ซีเกมจะเริ่มช่วงปลายปีนี้นะครับ